เหรียญเนื้อทองคำหลวงพ่อเกษมราคาเท่าไหร่นะพี่แจ็ค
ตอนนี้สิบห้าล้านก็ต้องมี
ปีหนึ่งเจ็ด
ราคาเท่าไหร่นะพี่แจ็ค
ตอนนี้สิบห้าล้าน
ในนี้ไม่ได้พูดล้อเล่นไม่ได้โชว์ดราม่าเก็บขยะขายก็ทำมาแล้ว
ใช่
แจ็คศรีรองเมืองเนี่ยนะเซียนพระแถวหน้าเนี่ยนะ
อาหารเหลือผมก็กิน
จริงวะเนี่ยโดน เอ็ม สิบหก ยิงรอดปาฏิหาริย์
จำไม่ได้แต่เหมือนมีผมรู้ว่าพระมาดันปลุกผมให้ตื่นผม
อันนี้อะไรฮะโอ้โห วันนี้มาบุกอาณาจักร TikToker แถวหน้าเมืองไทยพี่แจ็คศรีรองเมือง
แจ็คสีรองเมือง
ดูในคลิปเขาเนี่ยเวลาเข้าร้านเนี่ยเขาจะมีการตรวจค้น
ครับ ต้องมีการค้นค้น
ค้นดิค้นดิ
ค้นไหมต้องค้นไหม
ค้น ต้องค้นไหม
ต้องค้นดิ
อ้าวจ่าจ่าพูดเองนะจ่า
ต้องค้นนะ พี่พูดเองนะ
ค้น
เอามาถ้าค้นเอาแขนขึ้นเออตรวจหน่อยมีอาวงอาวุธไหมอ่าไม่มีเฮ้ยพี่เช็คอีกทีมีเปล่า
ค้นดิ อ่าไม่มีปลอดภัย
เออ
ครับขออนุญาตนะครับจ่าครับ
เออเช็คให้ดีเลย
โอเคมาเข้าได้มาเข้า
เออ เคลียร์นะ
เคลียร์นะครับโอเคนะ
ไม่มีอาวุธ
ไม่มีอะไรนะ
โอเคจบ
นะค้นนะเคลียร์นะ
จบนะจบนะ
จบ
งั้นผมเข้านะ
เคลียร์นะ
จบโอเค
ผม
สบายใจนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เข้านะ ตอนนี้เราอยู่กับ TikTok วงการพระนี่คือมือวาดำหนึ่งซิทคอมในเมืองไทยพี่แจ็คศรีรองเมืองครับ
สวัสดีครับ
พี่แจ็คเราเดินสวนกันตลอดไม่เคยได้มีโอกาสถ่ายทำกันสักครั้งเดียวพี่แจ็คผมถามนิดนึงแจ็คศรีรองเมืองคืออะไรฮะ
ฉายาคือศรีรองเมืองคือชื่อวัดที่ลำปางก่อนมีตลาดพระที่นั่นแล้วผมเริ่มเล่นพระที่นั่นผู้ใหญ่แถวนั้นก็เลยเรียกผมแจ็คศรีรองเมืองครับ
โอ้เข้าใจละ
ใช่
บ้านเกิด
บ้านเกิด
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับเล่นพระ
อ๋อเล่นพระเมื่อสิบกว่าปีก่อน
ตอนเนี้ยพี่แจ็คเนี่ยถือว่าเป็น TikToker คือแบบว่าคนรู้จักเยอะแล้วก็เป็นคนแบบเขาเรียกอะไร run วงการพระเปิด TikTok รูดผ่านเนี่ยจะเจอซิทคอมจะมีพี่แจ็คจะมีพี่เอ๋
เอ๊ะอ้ามว่ะ
แล้วก็จ่า
แล้วก็มีจ่า
แล้วก็จ่าพี่จ่า
โคตรขำเลยคนเล่นพระคนไม่เล่นพระเขาดูกันหมด
ใช่
เฮ้ยอย่าไม่ใช่คนเล่นพระอย่างเดียวครับโปโปยุงคนศาสนาอื่นก็ตอนนี้ดูพี่แจ็ค
สนุกมาก เออใช่
ใช่
เป็นคนที่เอาคนศาสนาอื่นเข้ามาดูวงการพระ
มาหนึ่ง
ใช่
มาหนึ่งแก๊งสามชาติในวงการพระเครื่อง
เออซิทคอมเนี่ยเกิดได้ยังไงเพราะปกติเนี่ยไอ้พวกวงการซิทคอมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของวงการทีวี
เออ
ครับ
แต่พี่เอามา adapt กับวงการพระ
อ่าเริ่มแรกเลยผมไม่ได้คิดจะทำ TikTok นี่จริงจังตอนแรกๆเราดู TikTok เรารู้สึกว่ามันมันไกลจากอาชีพเราเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของเด็กๆมาเต้นอะไรตอนนั้นไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ช่วงนั้นดูแต่บิกินี่
เอาตรงๆ สมัยก่อนเนี่ยคือแบบรู้สึก TikTok นี่คือ
เป็นแบบผู้หญิงเด็กๆอะไรมาเต้น
ผู้หญิงเด็กๆ
อ๋
อะไรเงี้ยครับ
มาเต้น
เราก็ไม่ค่อยชอบดูอะไรอย่างนั้นเท่าไหร่ครับแล้วก็มีวันหนึ่งพี่เอ๋ชวนทำวันนั้นมันว่างไม่รู้เขาเขาไม่ว่างตลอดนะพี่เอ๋นะ
อ อืมอืม
มาชวนผมถ่ายคลิปก็ถ่ายถ่ายปกติเนี่ยถ่ายคลิปแรกแล้วคนดูเป็นล้านเลย
<laughs> คลิปนั้น
ใช่ครับ
on air ใน Facebook หรือ TikTok ครับ
เอาทั้งสองช่องเลยครับ
อ่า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 
เหมือนแบบแกเอาพระมาปล่อยผมแต่พระแกไม่แพ้ถ้ามีเนื้อหาตลกต้องไปดูครับจะดู
ขออนุญาตเอาคลิปนั้นมามา insert ให้คนดูคลิปนั้น
ได้ได้
on air มีคนดูเป็นล้านวิว
ใช่ครั้งแรกเลย
ไม่ก้อนเลยเจอทางละ
พอตอนเราลองทำหัดทำมาเรื่อยๆทำมา
จนทุกวันนี้
เบอร์หนึ่งครับ
เป็นเบอร์หนึ่งซิทคอมวงการพระ
เบอร์หนึ่ง ซิทคอมวงการพระ
นั่นคือจุดเริ่มต้น
ใช่ครับ
แล้วพี่กลัวไหมฮะว่าพอการเป็นซิทคอมวงการพระเนี่ยมันขัดแย้งกับการที่เราความน่าเชื่อถือของเราอ่ะ
ครับ เมื่อก่อนก็มีบ้างแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ละครับเพราะว่าในเรื่องของพระเครื่องเราไม่ได้ไปว่าให้ให้เสียหายแต่เราจะเนื้อหาตลกข้างของตัวบุคคลมากกว่าไม่เกี่ยวกับพระเครื่องเลยครับสาระบันเทิงพระเครื่องก็สอดแทรกเข้าไป
อ๋อใช่ใช่ อ๋อครับครับครับ
ผมถามนิดนึงพี่เนี่ยไม่ได้สายนิเทศศาสตร์ไม่ได้เรียนมาด้วย
ครับ ไม่เคยได้เรียนนะ
ทำไมทำซิทคอมแล้วมันออกมา comedy มันตลกแล้วแบบมันน่ารักมากเลย
ผมก็ไปศึกษาดูบ้างในใน YouTube ในวิธีการทำอะไรอย่างเงี้ยบ้างแล้วก็ชอบอ่านหนังสือการ์ตูนตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยมาทำบ้าง
อ๋อ
อย่างตัวละครเนี่ยมีสามคนเป็นหลักๆเนาะโอเคมีพี่แจ็คมีพี่เอ๋กำแพงแล้วมีพี่จ่า
ใช่ใช่ครับ ครับ
พี่จ่า
ใช่ครับ
character นี่คือแบ่งกันยังไง
จ่าเขาอยู่กับผมอยู่แล้วแล้วพี่เอกก็ชอบมาร้านผมตลอด
อ่า
อ่
อ่า
วันนั้นว่างๆก็เลยทำเล่นแล้วเดี๋ยวนี้มันก็มีแตกแยกย่อยไปทีมงานผมมีเนมลำปางน้ำหนึ่งมีหลายช่องอ่ะ
า
อ่า
โจดอนเมืองปอปทุมช่วยกันทำ
เป็นอเวนเจอร์เลย
อเวนเจอร์เลยเป็นจักรวาลเลย
เป็นจักรวาลนะตอนนี้เป็น
ประมาณนั้นนะครับ
ใช่ใช่ใช่
จักรวาลแจ็ค
อย่างเวลาใครมาถ่ายกับเราเราก็ช่วยเขาถ่ายกันให้บอกกัน
อ่า character พี่แจ็คก็คือใจดีอ่ารับ
อะไรอย่างนั้นหลับ
รับรับ
รับแล้วก็ใจดีเนาะรับซื้อหมดอ่าอ่าส่วนพี่เอ๋ก็คือมึนๆอาจจะขี้โกงเพื่อนนิดๆใช่ป่ะอ่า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 เก๋าเกมเก๋าเกมโอเคส่วนพี่จ๋าก็คือเข้มตัวทุกคน
เออ ใช่ครับ เก๋าเก๋าเกมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เข้มเข้ม
เออเออ
อ่า อ่าอ่า
ครับจ่าก็จะแพ้ทางพี่เอ๋
อ่า
ประมาณนั้นครับ
ชอบชอบ
เขาวาง character ไว้ต้องแพ้ทางกัน
อ่าครับ
จากวันนั้นที่ทำซิทคอมทุกวันนี้ทำมานานยังพี่
ประมาณสองปีกว่าได้ครับ
โอ
สองปีกว่า
้นาน
ใช่ครับ
อุ้ยเร็วนะ
นะ
เอาว่าแก๊งเนี่ยเขาดังขนาดเล่นหนังเป้อารักษ์อะฟาแทคนเก๋แล้วพี่แจ็คก็เป็นเขาเรียกเป็นเพื่อนกับเป้อารักษ์ด้วยทุกวันนี้เป้อารักษ์บอกว่าเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมอะเด็กพี่แจ็คนะทุกวันเนี้ย
ใช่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 
อ๋อ ที่เราเห็นเป้มาทำคอนเทนต์บ่อยๆคือที่นี่เหรอ
ที่นี่
ใช่ใช่
อ๋
ที่นี่นี่ที่นี่เลย
ที่ร้านเนี่ยแหละครับเป้พี่จ่ายมาหมดถ่าย
อ
ใช่
ด้วยกันทำหนังอะไรเงี้ยปรึกษาพูดคุยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเข้าใจ
พี่แจ็คผมถามนิดนึงคลิปที่คนดูเยอะสุดเลยเยอะเป็นปรากฏการณ์กี่วิวฮะ
น่ะ สิบสองล้านมั้งครับ
สิบสองล้านวิวเ
โอ้ วิว
ใช่
กี่ยวกับวงการพระเนี่ยนะ
พี่เอ๋พามาปล่อยผมอะไรเงี้ย
สิบสองล้านนี่โคตรเยอะเลยนะ
ผมปักหมุดไว้หน้า TikTok ผมครับ
อ่า
แล้วเป็นตลกแบบน่ารักไม่มีทะลึ่งตึง
เดี๋ยวลอง ใช่ใช่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่
อะไรอย่างเงี้ยเออไม่มี
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่มีสองแง่สองง่ามไม่มีนะ
นะครับไปโจมตีใคร
ยากนะการที่เล่นตลกแล้วไม่มีสองแง่สองง่ามเราทำให้คนนิยมอ่า
ไม่มี negative
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ไม่มีไปบูลลี่คนอื่น
ใช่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 
ไม่ไม่
ไม่มีไม่มี
อ่า
คือเล่นกันอยู่สามตัวละครหลักๆแต่ว่า
ไม่มีครับ อ่าใช่จะทีมงานมาแจงใช่ใช่
หักกันไปหักกันมาและหักกันแบบน่ารักนะที่เรานั่งหรือเราชอบดูกันว่างๆเราก็เปิดดูเหมือนกัน
ครับ ทุกวันนี้ใช้มือถือง่ายๆถ่าย
ใช้มือถืออย่างเดียวตัดผ่านมือถือแล้วก็ไมค์แค่นั้นครับ
อ๋อ ฟังนะพี่น้องทุกคนหลายคนที่คิดว่าการเป็น TikToker หรือเป็นคอน influ ที่ยากต้องมีอุปกรณ์ต้องมีอะไร
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไม่มีกฎเกณฑ์
ง่ายๆมันบาง
พี่แจ็คคือตัวอย่างมือถือเครื่องหนึ่ง
เรียวๆเรียวๆ
แล้ว wireless microphone
ใช่ใช่ครับ
ง่ายๆแล้วก็ตัดต่อเอง
แล้วก็ ในโปรแกรมมันมี
แล้วเมื่อกี้เรามาถ่ายทำกันเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนผู้กำกับเลย
บิ๊ก
อ่าอ่า
เมื่อกี้ผมมาเห็นพี่แจ็คก็เหมือนผู้กำกับเลยเออ
งาน
ใช่ครับ
เดี๋ยวคนนี้เข้ามานะปั๊บปั๊บคนนี้พูดอย่างนี้นะปั๊บปั๊บแล้วคนนี้เอาของให้นะปั๊บจบอย่างนี้นะลูกนะ
ใช่
นี่ผมเห็นภาพต่อไปก็ทำหนังเลยนะ
นี่นี่ทำหนังแล้วครับ
ผมมาเป็นผู้กำกับเป็นโปรดิวเซอร์เขารู้ผมรู้เลยว่าเขามี skill ของการเป็นผู้กำกับ
อืม
ใช่ใช่
ไม่ได้เรียนมา
คุณครับพี่ไม่ได้เรียนครับไม่เรียนเลย
และไอ้ skill ที่เห็นภาพในหัวแล้วแบ่งเป็น scene scene ตรงนู้นก่อนแล้ว scene ตรงนี้ก่อนอันนี้เอามาจากไหน
เออ storyboard ในหัว
ก็ดูจากประสบการณ์ชีวิตเราบ้างดูจากรายการทีวีตลกอะไรเงี้ยดู
อ๋อ
อืม
อันอื่นมาดัดแปลงบ้างครับในตอกอะไรเงี้ยบ้างครับประมาณนั้นครับ
อืมอืมเก่งมาก
เนียนมากเก่งมากแล้วก็สามารถที่ทำให้คนก็ต้องดูอ่ะ
เอออืม
จะเปลี่ยนชื่อเป็นโปรดิวเซอร์แจ็คไหมครับ
ว้าย
ไม่อยากเขาครับ
เดี๋ยวทางทางเขาเดี๋ยวหากินกันลำบากพี่แจ็คคราวนี้สิ่งที่เราอยากได้ในตอนนี้คือเราอยากรู้ประวัติของแจ็คศรีรองเมือง
ครับ
TikToker คนดังในเมืองไทยแจ็คครับอยู่วงการนี้กี่ปีแล้ว
ประมาณปีห้าสามก็ประมาณสิบห้าปีได้แล้วครับ
อืม พี่เป็นเป็นเขาเรียกว่าเล่นพระสายที่ลำปางเลย
หลวง หลวงพ่อเกษมครับ
หลวงพ่อเกษมเขมโกทุกวันนี้คือเอาตรงนะวัตถุมงคลสายหลวงพ่อเกษมนี่คือ
เขมโก
โอ้ตอนนี้ตอน
ดังมาก
ใช่ใช่
นี้เกือบทุกรุ่นครับแล้วสายตรงสายตรง
เกือบทุกรุ่นครับ
อืมคนเล่นเกือบทุกรุ่นเลยนะ
ครับใช่ใช่ที่แท้ทันหลวงพ่อเกษม
ใช่
แล้วพี่เนี่ยทันหลวงพ่อเกษมไหม
เคยเคยไปหาท่านตอนเด็กๆผมไปกับพ่อผมชาวบงชาวบ้านนั่งอยู่หน้าผมคนเหนือใช่คนเหนือครับคนเมียงครับ
คนเหนือ อืม อืม พี่พี่แจ็คก็คนเหนือคนลำปางเลยไหมอ่าอ่า
คนเมียงครับใช่คนลำปางครับ
ออกใกล้วัดเลยเนี่ย
ทันก็คือได้กราบ
ได้เห็นครับตอนนั้นเราผมก็ยังเป็นเด็กมากเลยไม่ได้
หลวงพ่อ
ไม่โฟกัสอ่าไม่โฟกัส
รู้อะไรใช่ใช่แต่พ่อผมมาชอบไปนั่งไปนั่งรอเจอท่านอะไรอย่างเงี้ยครับพ่อผมค้าขายอยู่แถวนั้นนะครับ
อืม อืมฮึ แสดงว่าเกิดจากความศรัทธาด้วยผูกพันแต่วัยเด็กใช่ไหมครับหลวงพ่อเกษมเนี่ยผมเองเกิดไม่ทันผมอยากรู้ว่าทำไมท่านถึงมีชื่อเสียงจนถึงทุกวันนี้
ใช่ครับใช่ครับ เริ่มแรกเลยผมคิดว่าน่าจะเป็นเหรียญระฆังที่เหตุการณ์สิบสี่ตุลา ปีหนึ่งหก
ทันไหม
ผมผมไม่ทันผมรู้เรื่องประวัติศาสตร์
อ่าครับ
อ่า
นิดนึงไงเราชอบ
แล้วก็มีคนแขวนเหรียญระฆังรุ่นนี้ถือไม้เข้าไปอ่ะเขาชื่อไอ้ก้านยาวเขายังทุกวันนี้เขายังมีชีวิตอยู่เลยครับมือเปล่าไปสู้กับ เอ็ม สิบหก แล้วโดนยิงแล้วไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
โดน เอ็ม สิบหกยิง
น่าจะประมาณนั้นครับ
ไม้ไม้กับ เอ็ม สิบหก ครับ
อ่า
ใช่ครับ
เอาไม้ไปสู้กับ เอ็ม สิบหก นะครับ
เออเนี่ยพี่น่าจะรู้ใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นท่านผู้มีชื่อเสียงด้วยนะมีตัวตนจริงๆดังแล้วไม่หยุดนะครับไปเรื่อยๆ
งั้นหลวงพ่อเกษมก็ดังมาเลยนะครับ ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
แล้วก็ค้างอยู่เนี่ยฮะ
เลยครับ
อ๋อหลังจากนั้นก็จะเป็นประสบการณ์ที่คนเล่ากันปากต่อปาก
ใช่ครับครับใช่
ใช่
อย่างเรื่องเมื่อกี้นี่คือลงหนังสือพิมพ์เลย
ลงหนังสือพิมพ์ทุกวันนี้ยังมีประวัติ
ต้องมีแปดหลักที่จะซื้อได้นะครับ
ขออีกทีหนึ่ง
สิบกว่าล้านฮะ
เหรียญเนื้อทองคำหลวงพ่อเกษม
เนี่ยนะรุ่นเนี่ยนะรุ่นเนี่ยครับ
รุ่นนี้นี้
สิบกว่าล้านครับ
ราคาเท่าไหร่นะพี่แจ๊ค
แปดหลักครับ
ตอนนี้สิบห้าล้านก็ต้องมีครับ
ขนลุก
ปีหนึ่งเจ็ดจริงมั้ยเนี่ย
อันนี้อันนี้เหรียญผมเองนะผมขายไปตอนนั้นสักหกเจ็ดปีก่อนหกล้านสี่เอง
หกล้านสี่ตอนนั้นขายณตอนนี้ราคาประมาณ
สิบกว่าล้านเห็นเขาซื้อขายเปลี่ยนมือล่าสุดนะครับ
เปลี่ยนมือล่าสุดครับ
สิบกว่าล้านสี่ล้าน
โอ้โห
เข้าใจแล้วนี่คือ
นึกออกไหมความศรัทธา
ความ ความศรัทธาความต้องการ
และความเชื่ออ่าและความเชื่อมั่น
ครับ
คลาสสิกมาก
แล้วก็ประสบการณ์อันนี้ก็ประสบการณ์ตรงด้วย
ใช่
ผมถามนิดนึงแล้วพี่แจ็คศรัทธาหลวงพ่อเกษมมากด้วย
ใช่ครับ
อือฮึมีเคยมีประสบการณ์หรือเรื่องเหลือเชื่อเกิดกับตัวเองไหมพี่
อ๋อมีมีเวลาผมแบบไม่ค่อยมีเงินแย่ๆก็เคยอธิษฐานขอท่านแล้วก็ได้
พี่พี่แจ็คตอนแบบเงินขาดมือ
ก็มีบ้างตอนที่ผมเล่นพระใหม่ๆนะช่วงนั้นไม่ค่อยมีตังค์แล้วก็เคยขับรถหลับในแล้วก็เหมือนมีพระมาดันเรา
อืมอืม
โอ้
เราแขวนหลวงพ่อเกษม
จริงป่ะ
ตอนนั้นหลับในจะขับรถกลับลำปางอ่ะจะกลับใกล้จะถึงแล้ว
อื ม
แล้วหลับใน
หลับในแล้วเหมือนแบบมีพระมาดันเรา
เสียงในหัวเป็นยังไงครับ
ผมจำไม่ได้แต่เหมือนมีผมรู้ว่าพระมาดันปลุกผมให้ตื่นผม
เออเออเออ
ก็เกือบจะลงข้างทางแต่ก็ไม่เป็นไรนะ
เป็นพระใช่ไหมครับความรู้สึกในนั้น
ใช่ครับ
เหมือนมีเสียงคนมาเรียกเรียกอยู่ในหัว
ใช่ใช่เหมือนมาผลักเราเรียกเราเลย
ใช่ใช่
อ๋ออ๋อ
เหมือนให้ให้รู้สึกตัวอะไรเงี้ย
ซึ่งพี่แจ็คเชื่อว่าท่านน่าจะเป็นหลวงพ่อเกษมก็คือประสบการณ์รอดปาฏิหาริย์
ใช่ใช่ใช่ ได้ครับหลายครั้งครับแล้วก็เรื่องส่วนใหญ่จะเป็นทางโชคลาภมากกว่า
ขอแล้วได้
เหรียญรุ่นไหนครับ
อย่างโชคดีครับ
เหรียญโชคดีนะ
แต่สำหรับผมทุกรุ่นนะหลักร้อยหลักอะไรผมก็แขวนแล้ว
เอาที่เงินไม่ขายกระเป๋าครับ
โชคดี
โชคดีนะครับเหรียญโชคดี
อ๋อเหรียญโชคดีถ้าผมจำไม่ผิดเป้อารักษ์ใส่นี่
เป้มีอยู่เป้มีอยู่
ขาย
เป้อารักษ์มันโชว์ผม
ใช่ผมขายเขาไปขอซื้อคืนเขาสองหมื่นห้าเขาบอกเอาไม่ได้ขาย
ไม่แล้ว เป้เซียนเป้
เชื่อเชื่อเชื่อ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาแขวนติดตัวตลอดเลยนะครับ
เซียนเป้ละ เออผมเห็นเขาใส่ติดตัวเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมซึ่งพี่แจ็คก็ได้รับประสบการณ์ความโชคลาภจากตรงนี้
ใช่ใช่ไปเที่ยวต่างประเทศเขาก็ ใช่ใช่ครับ
อืมผมได้ยินมาหลายคนนะที่แบบว่าศรัทธาและมีความเชื่อเขาเป็นคนทำมาหากินอยู่แล้ว
เที่ยว
โดยเฉพาะเหรียญโชคดี
อืม
ตามหากันยากโอ้จะเป็นทองคำองค์แพงนะ
อืมอืม
ทองคำผมรับซื้อหลายๆร้านเลย
เหรียญนิดเดียวนะเหรียญไม่โตนะ
ห้าล้าน
อืมพี่แจ็คคำถามนิดนึงอ่าอย่างเมื่อกี้ที่เราเล่ากันก็คือเรื่องประสบการณ์ปาฏิหาริย์รอดตายมหาอุดของพี่แจ็คก็เป็นโชคลาภมีคนที่แบบเขาลืมตาปากแล้วเป็นเศรษฐีมาแล้วเขาศรัทธาหลวงพ่อเกษมอ่ะ
อ๋อมีเห็นเพิ่งออกข่าวเมื่อสักสองสามปีก่อนแขวนเหรียญโชคดีซื้อจากในกลุ่มพระหลวงพ่อเกษมแหละแขวนเหรียญโชคดีแล้วก็อธิษฐานไปบนกับหลวงพ่อว่าถ้าถูกหวยนะจะเอาเอามาเหมือนมาแก้บนอ่ะสุดท้ายเขาถูกหกล้านหรือสิบสองล้านรางวัลที่หนึ่งแล้วเขายังเอาเก้าอี้อะไรไปบริจาคลงหนังสือพิมพ์อยู่เลย
ตายเลย
โอ้สาธุสาธุ
รุ่นรุ่นโชคดีนี่เลยครับ
นี่คือรุ่น
ในข่าวหนังสือพิมพ์ยัง search หาดูได้
ประสบการณ์มีเลยไป search เอา
ใช่ครับหกล้านหรือสิบสองล้านผมแน่ใจแต่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วซีรีส์นี้ออกไปสงสัยโชคดีจะหาไม่ได้ในตลาดแล้ว
อือฮึอือฮึเดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ้าพี่แจ็คกลับลำปางผมเองไม่ได้เคยไปถ่ายวัดท่านเลย
เดี๋ยวจัดต่อเลยเดี๋ยวจัดต่อ
สุสานท่านอยู่ท่านสุสานครับท่านไม่ได้อยู่วัดนะ
อ่า เอาจริงเหรอพี่
อยู่ป่าช้าครับ
สื่อสารใจนะ
สุนัขสุสาน
ใช่
เล่าให้ฟังได้ไหม
เมื่อก่อนท่านเคยเป็นเจ้าอาวาสวัดบุญยืนแล้วก็ที่ลำปางท่านก็เป็นพระที่ไม่ชอบชื่อเสียงลาภยศพระเป็นพระปฏิบัติท่านก็ขอลาออกแต่ชาวบ้านเขาไม่ยอมท่านก็เลยหนีชาวบ้านก็ไปตามกลับมาสองสามรอบจนสุดท้ายเขาก็ท่านก็เลือกไปอยู่สุสานไตรลักษณ์ครับไม่สึกเลย
ที่ไหนครับ
ผมเคยไปเห็นกุฏิไม้ท่านแบบเล็กๆเลยใช่ไหมเล็กๆเลยนะ
ใช่ใช่ทุกวันนี้ยังอยู่อยู่ครับอยู่ครับ
เล็กๆเลยนะ
ยังอยู่นะกุฏิ
ยังอยู่ครับ
เล็กๆเลย
นี่
เป็นกุฏิเดิมเลยไม่ใช่
ใช่ที่แล้วยังมีหุ่นขี้ผึ้งอยู่ด้านใน
แสดงว่าท่านสมถะแล้วก็
ใช่ใช่ครับ
ออกมาปฏิบัติธรรมแบบเงียบๆอืมแล้วถ้าเราจะไปกราบท่านเนี่ยพี่แนะนำว่าเราเราควรไปที่ไหน
ใช่ใช่ครับ ที่สุสานไตรลักษณ์เลยครับจังหวัด
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองครับจังหวัดลำปาง
ลำปาง
อืมถ้ามีโอกาสพี่แจ็คไปด้วย
ครับ ได้เลยครับยินดีครับได้เลยยินดีครับ
ผมไปด้วยนะผมอยากไปทำเรื่องราวของหลวงพ่อเกษม
ผมไปทุกปีผมไปทุกปีครับยี่สิบแปดพฤศจิกาทุกปีผมจะไปจัดตั้งโรงทานแจกของข้าวของที่นั่น
เอาไปแอวเหนือไปแอวเหนือ
เดี๋ยวพฤศจิกาถ้ามีโอกาสเดี๋ยวโทรหาพี่แจ็ค
ได้ครับได้ยินดีเลยครับพี่ยุงครับผม
เนาะนะครับไปถ่ายทำเรื่องหลวงพ่อเกษมเขมโกกัน
ครับ
น่าถ่ายครับเพราะว่าตอนนี้เป็นอะไรที่แบบว่าประสบการณ์เจอกันเยอะไม่ได้ว่าน้อยคนเจอกัน
น่าถ่ายนะ
อืม
เยอะมาก
คราวนี้ขอมาเรื่องพี่แจ็คเป็นไงมาไงถึงมาเป็นเซียนพระผมอยากรู้
ก่อนอื่นเลยเมื่อก่อนผมไม่ได้ชอบพระเครื่องเท่าไหร่แต่ว่าด้วยความที่อาศัยไปกับพ่อเราเรารู้สึกว่าวงการพระนี่อะไรแบบมาส่องดูไม่ซื้อขายกันแบบบ้านนอกอ่ะจะไม่ค่อยมีการซื้อขายกันแรกผมก็เลยรู้สึกไม่ค่อยชอบจนพ่อผมเสียบ้านก็ยากจนผมก็ไปทำงานทั้งเป็นกรรมกรเป็นร้านเก็บของเก่าเป็นบอยเป็นเด็กเสิร์ฟโต๊ะจีนทำมาทุกอย่าง
อ่ะทุกอย่างทุกอย่าง
ถามจริงนะหน้าพี่เนี่ยผมรู้สึกว่าพี่หน้าไม่ใช่คนจนเลยนะเฮ้ยพี่เคยจนมาก่อนเหรอ
บ้านผมไม่รวยครับพ่อผมค้าขายแล้วก็พ่อผมเสียบ้านผมไม่ได้มีเงินอ่ะเป็นหนี้
เลยต้องลุกออกมาทำมาหากิน
ใช่ใช่ตอนนั้นก็ทำมาหากินอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยจนวันหนึ่งผมไปเรียนมหาลัยที่ราชภัฏลำปางผมไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งท่านน่ะให้เอาพระไปปล่อยให้เพราะบางคนเขาเป็นผู้ใหญ่กล้าเอาพระไป
อืม
ไม่ใช่
ปล่อยอายมัน
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นึกอารมณ์แบบอายพี่นึกออกไหม
อ๋อ
แล้วเขาบอกแจ็คเอาไปปล่อยให้อาจารย์เขาเอาห้าร้อยหรือพันเนี่ยแล้วซึ่งตอนนั้นผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปในเมืองแป๊บเดียวได้กำไรมา หนึ่งพัน หรือห้าร้อยผมก็ไม่แน่ใจมันก็เลยเกิดแรงบันดาลใจ
อ่า
ไปเป็นเด็กปล่อยพระให้เออ
อ่าเพราะว่าผู้ใหญ่เขาไม่กล้าเข้าไปมันก็อาจจะอาย
ครับ
ใช่ใช่เอาพระมาปล่อยเออใช่ใช่เพราะบางคนจะ
ลำบากเลยต้องเอาผ้ามาปล่อยอะไรผมก็ พอผมเฮ้ยเงินมันหาได้เยอะเอ้ยห้าร้อยพันแป๊บเดียวผมก็เลยไปหาตามบ้านเพื่อนละตอนนั้นก็ไม่ได้คิดทำเป็นอาชีพนะหาบ้านเพื่อนมาได้มาก็เที่ยวกินเหล้าจนวันนึงศึกษาเยอะๆเออมันเป็นช่องทางที่หาเงินได้จริงก็เลยทำเป็นอาชีพอะครับ
จากนั้นก็คือยึดเป็นอาชีพเลย
เคยครับแล้วไม่เคยทำอาชีพอื่นเลยครับ
พี่แจ็คเรียนจบไหมเรียนจบเรียนจบอ่า
จบป.ตรี ดนตรีที่ราชภัฏครับ
ดนตรี ว่าแล้วทำไมพี่มีพี่มาสายเป็นศิลปินใจละพี่เลยถึงมีมีสิ่งนี้
ไม่แต่ตอนนั้นเกเรเรียนหลายที่ก็ไม่จบไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไรก็ไปอาจจะไปเรียนดนตรีจะเป็นครูเพื่อไปสอนเพราะว่ามันน่าจะเป็นอาชีพที่หางานได้ง่ายอยู่อาชีพดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พอมาเจอวงการพระเข้าวงการเลย
ก็อาชีพชีวิตเปลี่ยนเลยครับจาก
ยังไม่ได้ออกมาเลยทุกวันนี้
จากเมื่อก่อนเสือผืนหมอนใบครับ
อืมทุกวันนี้ฮะ
แล้วตอนนี้อ่ะ
เสือหายแล้วแต่หมอนครับ
ว้าย
ขอบคุณมากเลยครับพี่
ไอ้นี้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหลังมาขอเล่นสิ้นด้วยพี่แจ็ควงการพระเนี่ยมันมีทั้งเสือสิงห์กระทิงแรดผมไปสัมภาษณ์พี่ๆเซียนมาทั่วทุกคนละเจอไหมตกควาย
อ๋อมีมีควายทั้งโดนเก๊ทั้งทั่วมีหมดมีทุกรูปแบบ
ผมขอแบบเอาแบบประสบการณ์เจ็บใจตอนเด็กๆก่อนมีไหมพี่เจ็บใจ
อ่ะสำหรับผมที่เจ็บใจรู้สึกว่าเจ็บปวดแต่เงินมันไม่เยอะผมเล่นพระมาไม่ถึงปีตอนนั้นเก็บเงินเหมือนปั้นปั้นได้ประมาณ เจ็ดแปดพัน เราไปซื้อพระองค์หนึ่ง สี่พัน ที่หลวงปู่ทวดนั่นแหละยังไงก็ขายได้เป็นแสนท้อเหมือนกัน
ซื้อมาปั๊บโอ้หวังว่าได้
นึกว่าท่วมนึกว่าท่วม
ได้แสนนึกว่าจะท่วมกะจะ
ท่วม
แล้วพี่ๆเซียนก็บอกว่าเก๊
ท่วมเขา เก๊
อันนี้
ตอนนั้นเจ็บใจมากรู้สึกว่าโอ้ไม่เหมาะกับเราแล้วมั้งแต่ก็ไม่ยอมแพ้ก็ศึกษามาเรื่อยๆกว่าจะขายได้องค์ร้อยสองร้อยสามร้อย
ใช่ใช่
กว่าจะสะสมมาแล้วมาโดนแต่ช่วงหลังมาโดนหลักแสนชินไปแล้วแต่ว่าที่เจ็บโดนไม่กี่พันนั่นแหละ
ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
เดือนที่แล้วมั้งพวกพระย่อยๆอะไรเพราะว่ามันของเกมก็พัฒนามาเรื่อยๆ
มันแน่นอนคือเขาบอกว่าถ้าเป็นเซียนพระต้องมีบาดแผลคือถ้าเขาบอกว่าเซียนพระคนไหนแล้วบอกว่าไม่เคยโดนพระเก๊แสดงว่าเขาไม่ได้ซื้อพระ
ถ้าเซียนคนไหนบอกไม่เคยอ่ะ
นักรบมันต้องแผลทั่วตัว
เข้าใจ
ใช่ใช่
นะ
พระวัตถุมงคลที่เคยซื้อแล้ว ขายได้แพงสุดอยากรู้
ตอนนั้นก็หลวงปู่ทวดนี่แหละหลวงปู่ทวด
ทวด
ตอนเมื่อก่อนผมอยู่ที่หน้าวัดศรีรองเมืองพี่คนหนึ่งพี่ผู้หญิงนะเขาพามาเหมือนไปเหมาจากบ้านมาผมซื้อหลวงปู่ทวดตรงนั้นทุกคนดูเก๊กันหมดนะก็ดูไม่เป็นหรอกผมก็ซื้อร้อยร้อยยี่สิบมั้งแต่คิดว่ายังไงก็ขายได้อีกวันหนึ่งผมไปขายที่เชียงใหม่ขายไปหนึ่งหนึ่งแสนห้าพันหรือแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนี่แหละไม่แน่ใจ
จาก
ร้อยยี่สิบบาท
ร้อย
ร้อยยี่สิบวันเดียวเลยเขาน่าจะขายไปประมาณสี่แสนครับ
โอ้โห
ปู่ทวดตอนนี้เองผมจำได้
หลวงปู่ทวดนี่ภาคใต้แต่พระไปอยู่ลำปาง
ใช่ อ๋อมีพระส่วนใหญ่ไปทั่วประเทศครับ
ออกไปทั่วประเทศ
บางคนเขาก็ดูโอเคแต่ราคาอย่างนี้ยังไงก็ขายได้ผมก็ไม่รู้หรอกแท้เอาไว้ก่อนร้อยยี่
ร้อยยี่เอาไว้ก่อนร้อยยี่
ดวงอ่ะเนาะ
ดูตอนนั้นผมก็ดูมันเป็นจริงแต่คิดว่าอย่างเงี้ยขายได้แน่
อืม พี่แจ็คในวงการเนี่ยเซียนพระเอาตรงเรามาเดินพันทิปเนี่ยเซียนพระมีเป็นพันนะพี่แจ็คคือหนึ่งในนั้นและทุกวันนี้พี่ก็เกิดเป็นแถวหน้าของเมืองไทยเคยคิดไหมว่าจากเด็กลำปางเอาตรงเราเด็กบ้านนอกทุกวันนี้คือแถวหน้าของเมืองไทย
เมื่อก่อนผมไม่เคยคิดแต่ผมก็คิดว่าผมยังเหมือนเดิมนะผมไม่เคยคิดว่าจะมาไกลขนาดนี้เมื่อก่อนเล่นพระใหม่ๆก็ไม่มีรถยนต์สักคันก็พอละอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้ครับ
เสียพระเป็นอย่างนี้ทุกคนนะแค่นี้บอก
ไม่คิดไม่คิดว่าเอ้ยขอมีพระเหรียญเงินองค์ละห้าหกพันสักองค์ห้อยเท่ๆก็พอแล้วครับ
ขอแค่นี้เออแล้วพอมาถึงอืม ใช่ใช่เออ
กว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ไม่ง่ายดูพระมาผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าล้านองค์
จะเกินนะครับ
เกินใช่ปะ
ใช่
ล้านองค์นี้ว่าเยอะแล้วนะ
แล้วจากหลวงปู่ทวดองค์ที่ผมขายได้แสนกว่านั้นมันก็ทำให้ผมต่อยอดผมก็นั่งรถทัวร์นะเรื่องนี้ก็สนุกนะเรื่องผมนั่งรถทัวร์จากลำปางประมาณหนึ่งทุ่ม
ครับ
วันอังคารแล้วมาถึงเช้ามืดฟิวเจอร์พาร์คแล้วก็นั่งไปขายพระต่อที่ตลาดไทยนรงค์
อืม
ผมก็เอาพระที่บ้านทางเหนือสมมติพี่คนลำปางนะผมก็หิ้วเข้ามาบ้างอะไรบ้างเมื่อก่อนมันไม่มีระบบเช็คอะไรเงี้ยเอามาบางทีเขามาฝากเช็คมาถ้าขายได้อะไรแล้วก็เอามานั่งขายที่ตลาดไทยนรงค์สะพานใหม่พอขายว่างๆก็เดินซื้อพระหลวงพ่อเสมกลับไปขายที่บ้านทำอย่างเงี้ยหลายหลายปีเลย
ขายเสร็จเย็นก็กลับต่อ
ถ้าวันไหนขายไม่ดีก็ไหลไปตลาดที่พรีเซนเตอร์บ้างกลับมาขายพันทิปบ้างอะไรเงี้ยวนไปเรื่อยๆ ขายได้ค่อยนั่งรถกลับ
โคตรสู้เลยว่ะ
คนคนหนังชีวิตเลยเนี่ย
มันตอนนั้นก็มันครับ
พี่ไม่เคยคิดว่าลำบาก
เพราะว่าผมลำบากกว่านั้น
โอ้โห ตอนเด็ก
ร้านร้านเก็บของเก่าเก็บขยะผมทำมาหมดแล้ว
ในนี้ไม่ได้พูดล้อเล่นไม่ได้โชว์ดราม่าเก็บขยะขายก็ทำมาแล้ว
ใช่ ใช่เด็กเซอร์ไปกินโต๊ะจีนอ่าร้านอ่าจัดโต๊ะจีนอาหารเหลือผมก็กินซึ่ง
จัดตัวจีน
แจ็คศรีรองเมืองเนี่ยนะเซียนพระแถวหน้าเนี่ยนะ
เมื่อก่อน เมื่อก่อนไม่เคยกินอะขาหมูเหมือนโถอะแต่เขาบางบางบางโต๊ะเขาว่าไม่ได้กินหมดไง
อ่า เขาไม่ได้กินนะอ่า
ผมก็เอาเลยแม่มากินแล้วซื้อเบียร์กระป๋องอยู่
เข้าใจแล้วว่าถ้าผ่านเรื่องลำบากมาก่อนแล้วไอ้เรื่องพวกนี้แม่งไม่ลำบากแล้ว
ใช่ครับ แล้วพ่อผมก็สอนให้ผมขายของตั้งแต่เด็กตอนเด็กผมเคยพ่อผมหิ้วน้ำขายในสถานีขนส่งลำปางอะไรเงี้ยผมก็ไปช่วยเขาขายบ้างหิ้วน้ำขายเป็นเด็กๆอ่ะบางบางทีผู้ใหญ่บางคนเขาก็ซื้อเพราะว่าสงสารเด็กอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะพ่อผมจะให้หาเงินเองเพราะว่าไม่มีเงินอยู่แล้วที่บ้าน
ชีวิตตลกแต่ไม่ตลอดนะ
ดูเหมือนภาพแกตลกนะเป็นคนแบบแต่ว่าจริงๆแล้วคือสู้ mindset เนี่ยคือทำให้เขารวยมาถามพี่แจ็คนิดนึงสู้ขนาดไหนถึงแบบการเป็นเซียนพระเนี่ยมันต้องแบบต้องมีคุณธรรมอะไรวะถึงแบบประสบความสำเร็จแบบพี่
ผมว่าขยันแล้วก็สาเล่นพระแท้ผมว่ามันอยู่ได้นานคุณธรรมเล่นพระดีไม่วอกแวกใช่ใช่ครับ
ไม่โกงคน
มีจรรยาบรรณมีจรรยาบรรณ
อยู่ได้ ได้น้อยแต่ค่อยๆสะสมไปได้อยู่เครดิตมันเสียไม่ได้เลยครับวงการพระใช่ครับ
อ่าตั้งแต่ ใช่ใช่
เมื่อกี้เนี่ยตอนระหว่างที่เราถ่ายทำเซตกล้องเนี่ยผมแอบเห็นผมเป็นคนชอบดู body language คนมีป้าคนหนึ่งก็เอาพระมาให้พี่แจ็คดูปั๊บพี่แจ็คก็ส่งแจ็คก็บอกว่าผมให้ได้เท่านี้นะเพราะผมขายได้แค่นี้
ครับ
ใช่ใช่
พูดตรงๆเขาเลย
เดี๋ยวนี้มันตรวจสอบกันได้ง่ายแล้วครับมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่บอกซื้อเขาห้าพันขายแปดหมื่นอะไรไม่มีแล้วครับเดี๋ยวนี้ราคาทุกต่างรู้ราคา
อ่า
เดี๋ยวนี้ใช่
กันหมด
โลกมันกว้างคนเช็คได้
แต่สมมติถ้าถ้าขายได้แปดหมื่นผมก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเจ็ดหมื่นเก้ามันก็เกินไปอาจจะมีช่องทางนิดหน่อยอะไร
เข้าใจเข้าใจ
อ่า
ประมาณครับ
นี่พูดตรงๆกับคนแบบคนมาขายใช่เลยว่าเราได้เท่านี้นะพี่เราโอเคนะ
ใช่ใช่ครับ บางบางอย่างผมไม่รู้ผมก็อันนี้ผมไม่รู้จริงลองไปร้าน
เออขายได้แค่นี้
ไม่จำเป็นต้องมาแบบมาเฟกกันอะไรอย่างนี้เลยเอาวงการพระเดี๋ยวนี้มันซื่อตรงตรงไปตรงมาอย่างนี้เลย
อย่างสมมติผมหลอกพี่สักครั้งอ่ะสมมติพี่พระขายได้ห้าพันผมหลอกพี่แล้วพี่ไปขายผมไปขายแปดหมื่นวันหนึ่งพี่ก็ต้องรู้เดี๋ยวนี้สื่อใครก็รู้
สื่อใครก็รู้ใช่แล้วเดี๋ยวออกไปหมด
ใช่ มันเสียชื่อเสียงผมอีก
อืม
ไอ้นู้นก็โดนรู้ๆแล้วโดนฉันโดนตีหัวอ่าก็เรียบร้อย
อ่าใช่อ่าใช่ใช่
แต่เวลาทำคอนเทนต์ทำแบบนั้นถ้าคนอื่นดูอ่ะที่บอกเฮ้ยแม่งจะกล้าบอกแต่กลับกลายเป็นว่าคนกลับมาขายมากขึ้น
อ่า อ่าใช่ใช่
เออคนดูคอนเทนต์ก็คือคอนเทนต์ที่ไปนะดูเอาเอาเอาบันเทิง
อ่าครับ
แยกแยะออก
เจอหลวงพ่อเกษมปุ๊บดิ่งตรงเลยพี่แจ็ค
ใช่เขาก็นึกถึงผม
ในฐานะที่พี่แจ็คเนี่ยเป็นสายหลวงพ่อเกษมแล้วก็จริงๆก็พี่แจ็คดูพระเก่งมากอยากจะเอาพระวัตถุมงคลอันนึงมาให้พี่แจ็คดูว่าจริงไหมไม่รู้ว่าจริงหรือแท้หรือเปล่านะจะได้ไม่โดนแบบเขาเรียกไม่โดนหลอกไม่รู้ว่าเก๊หรือแท้ไงต้องให้เซียนระดับประเทศ
อ่า อ่ามาเลยครับเปิดดูเลยครับ
ช่วยดูหน่อย
ได้
อันนี้อะไรฮะหลวงพ่ออะไรฮะ
หลวงพ่อโสธรครับ
โอ้โหหลวงพ่อโสธร
อ๋อ
พอโสธร
ครับ แล้วก็หลวงปู่ศิลาอันนี้ตำนาน
อ๋อ
เหรียญที่เราไปมาด้วยกันครับ
หลวงพ่อโสธรรุ่นรวยยิ่งยิ่งรวย
รวยยิ่งยิ่งรวยอ่ะฮะเนี่
อ่า
ที่หลวงปู่ศิลา
ย
นี่เลยนี่เลย
ท่านเมตตา
อ้าวอันนี้ทำไมไม่มีผ้าพี่
ว้าว
โอ้ยอันนั้นกรอบครับอันนั้นกรอบกรอบ
อ๋อเหรอ
ขอโทษขอโทษไม่ไม่เห็นไม่ได้รับมุกขอโทษขอโทษ
กรอบกรอบ
เนี่ยตลกโดยธรรมชาติเลยนะ
ไม่ไม่ใครโฟกัสเขาเลยอ่ะทองแท้ไหมครับทองทองแม่เส้นเตรียมแท้ไหมครับ
พระแท้ทองแท้
ขออนุญาตนะฮะอันนี้อำกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วเฮียบอยเป็นผู้สร้างพระใหม่
แท้ครับ
ติติชมนะว่าว่าเป็นว่าขอขอออกแบบเป็นอ่า
แต่สวยสวยออกออกแบบสวยมากเลยนะครับ
ดูพุทธศิลป์อะไรอย่าง
สวยมากโอ้
ปกติพี่แจ็คก็ศรัทธาหลวงพ่อโสธรอยู่แล้วด้วย
งี้
อยู่แล้วครับผมซื้อขายบ่อยอยู่ครับพวกกรมตำรวจอะไรอย่างเงี้ยผม
ใช่ไหมครับ อืม ถ้าเป็นพี่แจ็คนะพี่แจ็คชอบแบบไหนพุทธศิลป์
ผมก็ต้ององค์นี้สีเขียวเนี่ยครับใช่ครับ
เขียวเหนียวซับ
หน้ากากทองคำ
และเขียวไม่ให้เขียวธรรมดาครับอันนี้เขียวตอง
เมื่อกี้ที่บอกว่าพระแท้พระเก๊จริงผมหยอกนะครับจริงๆความตั้งใจของเฮียบอยคือเฮียบอยเป็นผู้สร้าง
ใช่ครับ
พระรุ่นนี้แล้วก็ทำบุญไปเรียบร้อยแล้วชอบแค่สีเขียวองค์เดียวใช่ไหมฮะแต่ว่าเฮียบอยใจปั้มกว่านั้นฮะ
ทั้งเซ็ตครับทั้งเซ็ตอ่
นี่
box set ยิ่งรวยยิ่งยิ่งรวย
า box set ยิ่งใหญ่รวยยิ่งยิ่งรวยครับอันนี้ขอมอบให้พี่
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณมาก
พี่พี่แจ็คนะครับ
ในชุดนี้ก็คือมี
ตัว rare item ทั้งหมดก็จะเป็นทองคำทองคำก็จะเป็นทองคำลงยาเหมือนองค์นี้แล้วก็จะมีเนื้อทองแดงอ่าหน้ากากทองคำอันนี้จะ
ขอบคุณมากเลยครับ
rare ตัวนี้จะเป็นตัว
อืม
rare
โอ้ในบล็อก
ในนี้มีกี่ทั้งหมดกี่เหรียญ
กีโอสิบ
หนึ่งร้อยเหรียญ
ในนี่เลยนะ
หนึ่งร้อยแบบเหรอเซตนี้
เดี๋ยวเนี่ยหมดร้อยเหรียญร้อยแบบฮะ
อ๋อ
แกะเลยไหม
ฮะ
แกะได้เหรอฮะ
แกะเลยไหมแกะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
ลองชมไหม
ขอดูขอดูหน่อยผมไม่
แกะแกะเออแกะ
อ่ามามา
เคยเห็น
ได้เลยได้เลย
เออยังไม่เคยเห็นเลยอยาก
มามา นี่
ผมไม่เคย
เห็นอยากเห็น
ทุกคนยังไม่เคยเห็นอันนี้คือเป็นการ
แกะเลย
unbox ของนี้ต่อหน้าสาธารณชนเป็น
อ่า
เอาเลยครับ
เป็นครั้งแรกได้เลย
ครั้งแรก
ขอบคุณมากครับ
คุณ happy birthday เขาให้เขาแกะเองดิ
ได้เลย
โอ้ย
ขอบคุณมากครับ
นี่คือเป็นชุดชุดประมาณ
ประธานอุปถัมภ์
อ่า
หลวงปู่
โอ้ย
ปู่พระมหาศิลา
อ๋อ
ไปที่
หลวงพ่อสุริยันครูบายชาติหลวงปู่เวิร์น
พ่อ ครูบาวิชาติหลวงปู่เวิร์น
อ่า
เอ่อหลวงตะแกน อาจารย์เชษฐ์อาจารย์ไก่
ที่สำคัญคือพุทธาภิเษกที่วัดหลวงพ่อโสธรนะ
ที่อันนี้
อ๋อ
อ๋อพ่อโสธรก็มาอีกร้อยแปด
พุทธพิเศษที่อุโบสถอันนี้ก็จะเป็นซีนที่แบบถ้า
อ๋อ
อ๋อมีซีลมีซีล
ถ้าถ้าแกะแล้วคือแสดงว่ารู้เลข
แกะเลยครับแกะเลยครับ
อ๋อ
ลุ้นเลยครับลุ้นเลยครับ
อันนี้อะไรไม่ได้แกะ
จะไว้แขวนด้วยผมจะไว้ห้อยเลย
อยากเห็นครับ
โอเคครับนี่
อืม
โอ้โห
โอ้ย
นี่คือเซ็ตหนึ่งร้อยองค์
หนึ่งอันนี้นวะอันนี้ทองแดงแล้วก็ทองคำ
อ๋อลองทำหนึ่งเหรียญใช่ไหมครับ
ทองคำหนึ่งเหรียญแต่เป็นทองคำพิเศษซึ่งเป็นทองคำลงยา
เปิดได้ไหมฮะ
เปิดงั้นอ้าวให้พี่แจ็คเอา
พี่เปิดวงนั้นไหม
เอา
พี่แจ็คจะเปิดไหม
พี่แจ็คเปิดดีกว่าพี่แจ็ค unbox พี่แจ็คเปิดเลยพี่แจ็คเป็น
พี่เปิดดีกว่า
unbox อันนี้คือครั้งแรกเหมือนกันนะ
เป็นการ unbox เหมือนกันครั้งแรกนะครับ
ผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าเหรียญทองคำที่พี่แจ็คได้เหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับตำนานหลวงปู่ศิลา
ผม
ตำนาน
บารมีหลวงพ่อโสธรเอาละ
เอาละเอาละ
เอาละ และเหรียญทองคำเหรียญนี้
และ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสีอะไร
ไม่ตลกนะครับ
อ้าวไม่มี
นะ
ไม่
อยู่ในมือ
ก็บอกอยู่ว่าไม่ตลกก็ยังจะเล่นอีก
ฮอนอะทิชชู่มาเฮ้ยแกอยากได้สีเขียว
เฮ้ย เฮ้ยคนลุกคนลุกคนลุก
แกพี่แจ็คเพิ่งพูดเมื่อกี้นี้ว่า
คนลุก
สีเขียว
อยากได้สีเขียว
อย่าบอกเลขนะ
เอ้ยจริงเปล่าไหนเขียว
เหรียญทองคำ
แล้วแล้วอีกอย่างอะไรปะอันนี้หมายเลขสี่สิบสี่ทะเบียนรถผมเลย
เฮ้ยจริงป่ะ
เฮ้ย
จริงแคมรี่คันคันแรกรถคันแรกของผมเนี่ย
เฮ้ย
ปีหนึ่ง
โห
ซีซี
สี่สี่
โคตรเฮงเลยอ่ะ
ไอ้เขียวเขียวจริงเปล่า
เขียวจริงครับนี่
สี่สี่รวมเป็นแปด
เขียวตองนะเขียวตอง
เฮ้ยเขียวทองเขียวตอง
โอ้โห ดูนะฮะนี่คือ
สุดยอดเลยครับ
เฮ้ย
โคตรโหดเลยโคตรตรงเลยอ่ะ
ยอดเลย
โอ้จะบอกว่าลุกฮะ
คุณเชื่อไหมแป้อารักษ์จะต้องอิจฉาเพราะว่าคุณแป้อารักษ์ได้หนึ่งองค์นี่พี่แจ็คได้ร้อยองค์โอ้โห
ร้อยองค์
ร้อยองค์แล้วองค์แรก
แกะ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 เลยครับแกะเลยแกะเลยขอขอให้ผมจะได้เห็นด้วย
เดี๋ยวเลย นี่ครับ
ดูนะฮะนี่
โอ
แดงเขียว้
ย
มือสั่นเลยนะ
เหรียญทองคำนะครับเหรียญทองคำ
เฮ้ย
ลงยาเขียว
เหลือเชื่อนะพูดแล้วขนลุกเลย
ผมเชื่อว่าวัตถุมงคลเรียกเจ้าของแล้วก็หลวงพ่อโสธรเป็
ขนลุกนะเนี่ย ขนลุกนะ
ใช่ครับ
นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับคนเมตตาค้าขาย
คนเมตตาค้าขาย
ครับ
นะครับ
แล้วก็คนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ใช่
อ่าฮะ
ผมว่าพี่แจ็คคู่ควร
คือมันไม่ใช่สี่สิบสี่ทั้งกล่องใช่ไหม
คือถ้าถ้ารุ่นนี้สี่สี่เนี่ยมันจะมีเนื้ออื่นเนื้อเงินเนี่ยก็จะมีสี่สี่แต่ผมไม่รู้กล่องไหนซึ่งเป็นตัวแร
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ย
ก็ลองกดพี่แจ๊คไปนั่งแก
แต่ประเด็นคือเขาหยิบมากล่องแรกคือเขียวแล้วก็นี่เลยสี่สี่เลย
อืมในฐานะที่เฮียบอยอาวุโสพี่แจ็คเป็นคนทำหากินอวยพรพี่แจ็คหน่อย
ด้วยอำนาจบารมีของหลวงพ่อโสธรและหลวงปู่มหาศิลาและหลวงพ่อเกษมเขมโกนะแล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้ดลบันดาลให้มีความสุขความเจริญอายุวันนะสิกขพละตลอดไปและก็ขอให้ค้าขายร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีและจะได้เพื่อจะช่วยคนที่ลำบากข้างหลังเราอีกต่อไปนะแล้วก็อย่าลืมขอให้รวยยิ่ง
รวยยิ่งยิ่งรวย
ยิ่งรวย
ขอบคุณมากครับสาธุครับ
ฮัลโหลพี่เอเหรอ
เจ๊แกเหรอ
อาพี่เอ๋บอส
พี่เอ
โทรจังพี่เอ๋
ไม่มี
บอกว่าเหรียญทองคำอ่ะขอได้ไหม
ของพี่แจ็คครับ
หยอกหยอกหยอกโอเคขอบคุณ
ได้ครับ
สวัสดีครับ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 
ครับพี่แจ็คครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ